ไปไหนลูก คิดถึงจังเลยคิดถึงไหม คิดถึงไหมพ่อถามก่อน คิดถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงค่ะ วันนี้จะไปบ้านย่าไปหาย่าไหม ไปหาย่า อาทิตย์เป็ดคิดฮอดพ่อป่ะนี่ บ่ปากเลย ไป ไป หาแม่ แม่นอนอยู่ไหม แม่นอนอยู่ไหม
น้องไป
อะไรนะ อะไรนะลูก อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่ตื่นไหม แม่ตื่นหรือยัง ฮะ แม่ตื่นหรือยังลูก แม่ยังไม่ตื่น จะไปกวนแม่ไหมให้แม่นอนก่อน ให้แม่นอนก่อน ให้แม่นอนก่อน
คือที่ใช้นะ
อย่าเพิ่งไปกวนแม่ไป ให้แม่นอนก่อน ใจเย็นมอง ให้แม่นอนก่อน คิดถึงคิดถึงจังเลย พ่ออุ้มไม่ไหวแล้วนะทีละสองคนบัด พ่ออุ้มไม่ไหวเลยทีละสองคน ไหนไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ฮะ นอนตั้ง5 ทุ่มติ เมื่อวานไปไหน ไปไหว้ปู่เหรอ เมื่อวานไปไหนน้องพลอยไปไหนเมื่อวานเนี่ย
ไปปู
ไหว้ปู่ที่ไหน ที่ไหนที่นู่น ที่ไหน
โอ้ย
เพชร ไปไหว้ปู่ที่ไหน ฟ้อนไหม ฟ้อนยังไงลูกเมื่อวานไปฟ้อนถวายปู่ยังไง เมื่อวานที่หลาไปฟ้อนถวายปู่บ่ลูก น้องเพชร ไปฟ้อนถวายปู่บ่
เอ้าหนูจะมานวดอะไร
โอ้ย